สวัสดีครับ เดี๋ยวขอเช็คบิลห้องหนึ่งหน่อยครับ
ได้ค่ะ ทั้งหมด 2,580 บาทค่ะ
เดี๋ยวผมขอสแกนจ่ายได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โทรศัพท์ผมแบตหมดนะครับ เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวผมเอาโทรศัพท์มัดจำไว้ เดี๋ยวผมกลับไปเอาเงินมาจ่ายให้ได้ไหมครับ
โทรศัพท์แบตหมด โทรศัพท์ของคุณเนี่ยไปขโมยของเขามาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูจากสารรูปคุณแล้ว ไม่มีปัญญาจ่ายค่าอาหารแน่เลย ลูกค้าแบบนี้ฉันเจอมาเยอะแล้ว ผู้จัดการคะ เชิญทางนี้หน่อยค่ะ
มีอะไรไหม
เขากินเราไม่ยอมจ่ายค่าอาหารค่ะ
ที่คุณกินแล้วไม่จ่ายตังค์หมายความว่าไงครับ
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ ผมอะต้องออกจากบ้านแต่เช้าเพื่อมา entertain ลูกค้า ก็เลยลืมเอากระเป๋าตังค์ออกมา แล้วตอนเนี้ยโทรศัพท์ดันมันแบตหมดอีก เอางี้ไหมครับ เดี๋ยวผมขอยืมโทรศัพท์พวกคุณหน่อยผมโทรหาเลขาผม เดี๋ยวให้เขาเอาเงินมาจ่ายให้พวกคุณ
โทรหาเลขา สภาพของคุณมีเลขาด้วยเหรอคะ
ดูจากการแต่งตัวของเราก็ไม่เหมือนคนหลอกลวงนี่ทำไมแกล้งเป็นคนรวยเหรอ ยังจะมาทำเป็นตัวหาเลขาอีกตลก จะยืมโทรศัพท์เหรออ่ะ ผมจะดูว่าคุณจะแกล้งไปถึงไหน เอาไป
จริงเลย
ฮัลโหลคุณหลง ตอนนี้ผมอยู่ร้านเอวานะ รบกวนคุณไปกดเงินสดแล้วส่งมาให้ที่ร้านให้ผมหน่อย ตอนนี้เลขาผมกำลังส่งเงินมาแล้ว พวกคุณคอยดูแล้วกัน
ยังอีก ยังไม่เลิกตอแหลอีก ดูจากสภาพคุณเนี่ยยังขนาดนี้ ถ้าเลขาคุณมาเนี่ยจะขนาดไหน เอางี้ถือว่าผมสงสารคุณนะ คุณช่วยไปทำความสะอาดร้านผมให้หมด แล้วกลับมาร้องเพลงให้พวกเราสองคนฟัง อย่างนี้ผมถึงจะปล่อยคุณไป ถ้าไม่อย่างนั้น ผมจะเรียกตำรวจมาจัดการคุณ
ผู้จัดการคะ ดูหน้าตาบ้านนอกอย่างเงี้ย จะร้องเพลงเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ หนูว่าผู้จัดการโทรเรียกตำรวจเข้ามาจัดการมันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ นี่ครับ บิลเนี้ยผมไม่จ่ายละ ผมเดี๋ยวติดต่อเจ้าของร้าน ผมจะร่วมลงทุนกับร้านนี้นะครับ แต่มีข้อแม้ ต้องไล่สองคนนี้ออก